มามาไม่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  มาเร็วมาเอาเร็วมาเอาต้นกัญชาแมวเร็ว มามามา มาเมากันมาเร็วมาเมากันมาไม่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 มาเมามาเมาเร็วมาเมาเร็ว เอาไปเมาแบ่งกันเมา แบ่งกันเมา แบ่งกันเมา ไม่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 มาเอาเร็วมาแบ่งกันเมาเร็ว มาไม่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 กิฟมา กิฟมาลูกมา กิฟ อ่ะให้กิฟด้วยให้พี่กิฟด้วยอ่ะอ่ะพี่กิฟอ่ะ พี่กิฟชอบ พี่ดำอย่าเพิ่งรีบเมาพี่ดำเมาแล้วพี่ดำเลื้อยแล้วพี่ดำเมาละพี่ดำเมาละ เอาเมาละเมาละเมาละ พี่ดำเมาไวจังเลยอ่ะเอาเมาละเมาละ พี่ดำเคิมละ อันนั้นเคิมละเคิมละโอ้โหโอ้โหทางนี้ก็เคิมละโอ้โหเคิมละโอ้เคิมเป็นแถวเลยโอ้เคิมเป็นแถวเลย เคิมเป็นแถวเลยโอ้เคิมเคิมเป็นแถวแล้วเคิม อ้ายใคร ตกใจสะดุ้งโอ้พี่ดำเคิมพี่ดำเคิม โอ้โหเคิมใหญ่เลยพี่ดำเคิมใหญ่เลย โอ้พี่ดำกำลังเคิมโอ้ อาการเคิมอาการเคิม โอ้เคิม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 โอ้